สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเรียนรู้กันเกี่ยวกับ part of speech นะครับ Part of speech ก็คือประเภทของคำ เป็นสิ่งแรกที่ผู้เรียนภาษาอังกฤษ ต้องรู้เข้าใจและก็ใช้ให้เป็นนะครับ Part of speech มีด้วยกันทั้งหมด แปด ชนิด หนึ่ง Nouns คำนาม คือชื่อของสิ่งต่างๆ เช่นคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ สภาวะต่างๆ ทั้งที่นับได้และก็นับไม่ได้ ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม หน้าที่ของคำนามนะครับ ก็เป็นประธาน เป็นกรรม เป็นคำขยาย ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของนามในประโยคนั้นๆ ตัวอย่างของคำนาม เช่น a boy a man a dog a cow a school a hospital a pen a car happiness เป็นต้น สอง Pronouns คำสรรพนาม คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อหลีกเลี่ยงการกล่าวซ้ำ หรือเพื่อใช้แทนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เนื่องจากเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร โดยปกติเมื่อเราพูดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นครั้งแรก เรามักจะเรียกชื่อสิ่งนั้นเลย เช่นเราเจอเด็กผู้ชาย เราก็จะพูดว่า a boy แต่เมื่อเราพูดถึงเด็กผู้ชายนั้นเป็นครั้งที่สอง เราไม่พูดว่า a boy แล้ว แต่เราพูดว่า he แทนครับ ตัวอย่างของคำสรรพนามเราแบ่งออกเป็น สาม หมวดคร่าวๆนะครับ คือ personal pronoun บุรุษสรรพนามได้แก่ I we you they he she it เป็นต้น Indefinite pronoun คือสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงได้แก่พวก someone anyone something anything เป็นต้น Relative pronoun คือสรรพนามที่ใช้แทนนามที่อยู่ข้างหน้า เช่น who whom whose which that เป็นต้น สาม Adjective คำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คือคำขยายคำนามใช้บอกลักษณะของคำนามให้เกิดรายละเอียด เกี่ยวกับคุณลักษณะ ขนาด รูปร่าง สี อายุ เป็นต้น โดยปกติตำแหน่งของคำคุณศัพท์เมื่อใช้ในประโยคก็จะใช้วางไว้หน้าคำนามที่มันนำไปขยาย เช่นเราพูดว่า a big car นะครับ แต่บางทีเราก็สามารถนำเอา adjective ไปวางไว้หลัง verb to be ได้ เช่นเราสามารถพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่า a car is big เป็นต้น ตัวอย่างของคำคุณศัพท์ได้แก่ beautiful expensive rich poor big small long และก็ short เป็นต้นนะครับ สี่ Verb คำกริยา คำกริยาก็คืออาการหรือการกระทำนะครับ เราจะวางกริยาไว้หลังประธาน กริยาเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ชนิดใหญ่ๆ ได้แก่ main verb กริยาแท้ แล้วก็ helping verb กริยาช่วยนะครับ ตัวอย่างของ main verb ได้แก่ run walk swim sell buy ส่วนตัวอย่างของ helping verb ก็เช่น can shall will may must เป็นต้นนะครับ ข้อที่ ห้า adverb adverb คือคำกริยาวิเศษ ใช้ขยายกริยาบอกลักษณะของการกระทำ บอกความถี่สถานที่และเวลาของการกระทำนั้น คำ adverb เนี่ยจะใช้อธิบายว่ากริยานั้นทำที่ไหน ทำอย่างไร ทำเมื่อไหร่นะครับ ตำแหน่งของ adverb โดยปกติก็จะวางไว้หน้ากริยาแท้ วางไว้หลัง verb ช่วย บางชนิดของ adverb สามารถวางไว้หน้าประโยคหรือท้ายประโยคก็ได้นะครับ ตัวอย่างของคำ adverb ได้แก่ beautifully slowly angrily carefully สี่ตัวนี้ใช้บอกอาการนะครับ ส่วน always usually often sometimes พวกนี้ก็ใช้บอกเกี่ยวกับความถี่ ส่วน yesterday today tomorrow now พวกนี้ใช้บอกเกี่ยวกับเวลา สามารถวางไว้หน้าประโยคก็ได้หรือหลังประโยคก็ได้นะครับ ส่วน here there เป็นต้นเนี่ยสองอันนี้ใช้บอกสถานที่ หก preposition คำบุพบท คำบุพบทเนี่ยคือคำที่ใช้วางไว้หน้าคำนามหรือคำสรรพนาม เพื่อแสดงว่าคำนั้นเกี่ยวข้องกับคำอื่นๆอย่างไร เช่น ใช้บ่งบอกเวลา สถานที่ ทิศทาง วิธีการ และเหตุผล เป็นต้น ตัวอย่างของ preposition ได้แก่ in on at before after backward forward inside outside to for above under between next to opposite เป็นต้น ข้อที่ เจ็ด conjunctions คำสันธาน คำสันธานคือคำที่เชื่อมคำประโยควลี หรือประโยคย่อยเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดความสละสลวยทำประโยคให้มีความสลับซับซ้อนมีมิติ มีความไพเราะมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างของคำสันธานก็ได้แก่ and or but so either or neither nor not only but also as well as both and however even though เป็นต้น และตัวสุดท้ายข้อที่ แปด interjections คำอุทาน interjections คือคำที่แสดงความรู้สึกและอารมณ์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นคำที่เปล่งออกมาด้วยความยินดี หรือเสียใจหรือผิดหวังนะครับ ปกติมักจะตามหลังด้วยเครื่องหมาย exclamation mark เครื่องหมายอัศเจรีย์หรือเครื่องหมายตกใจ หรือเครื่องหมาย question mark เครื่องหมายคำถามก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้คือ part of speech นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง interjection ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ได้แก่คำว่า wow ahem aha bingo boo หรือคำว่า god เป็นต้นนะครับ พวกนี้คือแสดงอารมณ์นะครับ ทีนี้เวลาเราเจอประโยคภาษาอังกฤษแล้วอยากจะรู้ว่าคำไหนเป็นคำชนิดใดตามหลักของ part of speech เราต้องดูที่การทำหน้าที่ของมันในประโยคนั้นๆนะครับ เพราะว่าคำคำเดียวกันเนี่ยอาจทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งในประโยคอีกแบบหนึ่งนะครับ การที่จะตัดสินชี้ชัดลงไปว่าเป็นคำนั้นคำนี้อาจจะทำได้ยาก ยกตัวอย่างนะครับคำว่า fast นะครับที่แปลว่าเร็ว ถ้าผมพูดว่า I like a fast car fast ตัวนี้กลายเป็น adjective เพราะว่าใช้นำหน้าคำนามนะครับ ส่วนประโยคที่ว่า this car runs very fast fast ตัวนี้กลายเป็น adverb ไปซะแล้ว เพราะใช้ขยายคำว่า run อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมเพียงแต่นำเสนอในเรื่องของ part of speech คร่าวๆ ยังไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดในแต่ละหัวข้อนะครับ ส่วนรายละเอียดในแต่ละหัวข้อนั้นเราจะติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ยังไงแล้วถ้าท่านได้รับความรู้จากคลิปนี้รู้สึกชอบใจ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับผมผู้ทำช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ